ดูดวงชาวราศีพิจิก หนีไปให้สุดขอบฟ้า เบื่อคนบ่น บ่นอยู่ตรงนั้นอ่ะ บ่นบ่นบ่น บ่นแล้วรวยขึ้นไหมล่ะ ถ้าบ่นแล้วไม่รวยอย่าบ่น บ่นแล้วรวยขึ้นค่อยว่ากัน โชคชะตาจะรวยให้สุดคอยดู ชาวราศีพิจิกโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ปี 2567 ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดหัวใจพองโต ทุ่งข้าวเหลืองอลามก็มีข้าวกินข้าวใช้ แสงสว่างจะส่องแสงมาสู่ตัวท่านนะครับท่านหนีไปให้ไกล หนีไปสุดขอบฟ้า เบื่อแล้วบ่นอยู่ตรงนั้น นะครับด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จะมีข่าวดีข่าวทรัพย์สินเงินทอง ข่าวโชคลาภเงินทองบารมี วาสนาเข้ามาจัดเต็ม เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แก้ไข โชคชะตาของท่านจะได้เกิดความเร่าร้อนร้อนแรง จะมีอำนาจด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเข้ามามากมาย นะครับจัดแจงตามแบบแผนประเพณีท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายชะตาชีวิตรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าช่วงชะตาของท่านจะได้เจอเพศนารีเข้ามาอุปถัมภ์นะครับถ้าท่านเป็นหญิงก็เป็นหญิงเช่นเดียวกับท่านเข้ามาอุปถัมภ์ ดวงชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไขได้หมดหนี้หมดสิน นะครับหนี้สินที่ท่านแบกภาระเอาไว้จะได้หมดนะครับปลดเปลื้องไปหมดไปสิ้น ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับสิ่งดีๆได้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้วนะครับ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเหมือนโดนบีบบังคับให้รวย ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารอัศวินถือเหรียญ จะนำพาให้ท่านรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย อัศวินนำมาซึ่งโชคลาภเตรียมตัวรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านมีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ชะตาชีวิตตกตำแหน่งถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเตรียมตัวรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ท่านจะรวยท่านจะเฮงท่านจะปัง สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านจะมีการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เจรจาได้ต่อรอง กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นประสบความสำเร็จ อัศวินขี่ม้าขาวนำพาซึ่งโชคลาภบอกได้เลยว่าราชสีห์จะมานอนซบตักท่านจะรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆเหมือนนกน้อยในกรงทองรวยแต่ไปไหนไม่ได้ ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้รับรู้ได้ปรับปรุงได้แก้ไข ครับผมจะได้มีโชคลาภเงินทอง ครับผมสิ่งดีๆได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับผมท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีคนคอยประจบประแจงเอาอกเอาใจตัวท่านเป็นพิเศษท่านจะรู้สึกทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ครับผมในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาท่านอาจจะต้องปกปิดซ่อนเร้นปิดวาจาให้เงียบถึงจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งนะครับผมถ้วยทองเข้ามาสนับสนุนก็ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าสนใจกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ครับการชิงไหวชิงพริบจะเกิดขึ้นระวังคนหลอกลวง นะครับระวังคนหลอกลวงให้มุ่งตรงไปหน้าแต่อย่าอ้อมนะครับผมให้อ้อมนะครับผมแล้วก็เจอคนไม่ดีก็อย่าอ้อมนะครับผมให้ปะทะ นะครับแล้วก็หนีไปให้ไกล นะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้แก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่ง The World The World บ่งบอกถึงโชคชะตาของท่านจะรับทรัพย์รวยโชค แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยต่อแต่นี้ไป นะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอ นะครับได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมฟ้าผ่าลงมา The Tower นะครับรู้สึกได้เลยว่าจะต้องปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใด นะครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจะเต็มนะครับบ่งบอกถึงโชคชะตาที่ท่านจะต้องรับทรัพย์ นะครับผมช่วงชะตาบางช่วงก็เหมือนกับยาจกนะครับมีแน่มีเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมท่านควรที่จะต้องรับรู้กับเรื่องราวต่างๆแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะส่งผลหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทำให้ท่านรู้สึกว่าถึงเวลาคาบุญแล้ว อย่ามานั่งถอนลมหายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าสิ่งนั้นจะไม่ทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นเลย นะครับดวงชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านบอกได้เลยว่าท่านควรที่จะต้องนะครับแก้ไขปรับปรุงขึ้นมาทันทีทันใด ในดวงชะตานะครับผมจะมีข่าวดีจากคนอายุน้อยกว่าคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภจะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตานะผมวงล้อแห่งวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดจะบังเกิดครับคนเข้ามาชิงไหวชิงพริบในท้ายปีก็ต้องระแวดระวังนะผมจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนในท้ายปีนะครับมีคู่อยู่แล้วจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านเตรียมตัวเฮลั่นนะครับจะร่ำรวยจะมีการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในท้ายปีนะครับจะมุ่งมั่นประสบความสำเร็จกล้าได้กล้าเสียประหารศัตรูหมู่มารนะผมมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านเตรียมตัวอึดอัดกระวนกระวายแต่ว่าก็ยังก็รวยนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านควรที่จะต้องหนีไปให้สุดขอบฟ้า หนีไปให้รวยเป็นสุดๆนะครับหนีไปให้แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมมีดปักตรงกลางใจก็แปลว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านมันต้องเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจ ก็เตรียมตัวไว้เลยท้ายปีนะครับเตรียมเงินเตรียมทองเอาไว้เพราะว่าท่านหาได้เท่าไหร่ท่านเตรียมตัวเก็บเอาไว้ นะครับผมจะได้แก้ไขได้ปรับปรุงได้เจรจาได้ต่อรอง นะครับผมได้พูดคุยนะครับผมกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านนะครับผมท่านจะรู้สึกมีอำนาจนะครับผมได้แก้ไขนะครับจะได้ริเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา นะครับเงินทองเข้ามาแล้วอัศวินแห่งถ้วยนะครับจะส่งผลหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks ให้ทิปสนับสนุนทางช่องได้ นะครับสวัสดีครับ